แน่ใจว่าเราสบายดี และเราไม่พบความยากลำบาก ในการดูแลสำนักเลย
ดูเขาสิพุทธะ ไม่ใช่แค่พวกเขา แต่มีภิกษุ อีกมากมายเลย ที่พวกเขา เห็นด้วยกับข้า พุทธะ ข้าขอให้ท่านอนุญาต ให้ข้า ดูแลสำนักของท่าน สืบต่อไป ท่าน ควรจะ พัก ได้เลย
เทวทัต เจ้าแสดงความเห็นแล้ว เราแสดงบ้างจะได้ไหม พวกเจ้าทุกคนนั่งลงก่อนเถอะ